สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นเหรียญปั๊มทรงจำปีท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นรวยเงินรวยทอง ที่ระลึกรศ240สมทบทุนสร้างโบสถ์วัดเขาห้วยแห้งจังหวัดตรัง พุทธาภิเษกณวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม 2565 โอเคเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊ม นะครับจะมีเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊ม ซึ่ง ผมเนี่ย ได้ อันนี้อาจจะอ่านไม่ชัด อันนี้ก็ ลอง น่าจะเห็นตัวอ่านได้อยู่ ก็เก็บไว้ บูชามา6เหรียญ6เหรียญนะครับเป็นรายการปั๊ม รายการปั๊มก็จะตั้งแต่รายการที่ 2.1 เนี่ยลงมานะครับ ก็ วันนี้จะลองแกะดูสักหน่อย ว่าที่เราบูชามา6เหรียญเนี่ย เป็นเนื้ออะไรกันบ้าง แล้วก็ผมมี เหรียญแถมยกลังรู้สึกจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากธง เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาลายธงชาติ ข้างหน้าเด็ดเป็นลายธงชาติข้างหลังเป็นยาฟ้าแต่ว่าเป็นเลี่ยมอยู่ยังไม่ได้เอามาร้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูที่เหลือดีกว่า ว่า เป็นเหรียญอะไรกันบ้างเรามาดูเหรียญแรกกัน รุ่นนี้ไม่มีลุ้นเนื้อทองคำนะครับก็ แกะดูดีกว่า เพราะว่าพอไม่มีลุ้นเนื้อทองคำเราก็ อยากรู้นะข้างในเป็นอะไร ถ้ามีดไม่คมก็จะกล่องเป็นรอยหน่อยแต่ไม่เป็นไร ตอนแรกที่เอาไปให้พี่ๆที่โรงพักบูชาเขาก็จะตกใจนึกว่าพระหาย แต่พระน่ะเขากันไว้ไม่ให้เห็น เดี๋ยวเรามาดูกัน เหรียญแรก นี่เหรียญปั๊มเดี๋ยวเราดูรายการกัน รายการที่ 2.14 เราดูกันนะครับ วางก่อน 2.14 นี่เป็น ปั๊มเนื้อทองแดงผิวลุ้ง สร้าง 2,999 เหรียญ เรามาดูกันนี่เลขอะไร พอดีไม่ได้เอากล้องมาด้วย อ๋อ 771 เห็นไหมครับ โอ้ถ้าเป็นตอง7นะนี่771โอเคเราดูเหรียญต่อไปกัน นี่ทองแดง เก็บ เหรียญต่อไป ดูพร้อมกัน หน้ากากทองฝาบาทนะไม่ใช่หน้ากากทอง รายการที่ 2.7 2.7 2.7 ปั๊มเนื้ออัปปาก้า รมซาตินหน้ากาก ทหน้ากากชุบทอง นะครับหน้ากากชุบทอง 2.7 เนี่ยปั๊มเนื้ออัปปาก้า ลมซาตินหน้ากากชุบทองสร้าง 999อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นเลขกัน นี่เลข เราดูกัน โอ้ดูดิเราจะได้เกือบเบิ้ลหมดเลย 339โอเคสวยอยู่เก็บก่อนอ่ะ เหรียญต่อไป เก็บก่อน อ่ะเหรียญต่อไป ไม่ครบละเป็นรอยหน่อย ได้รู้ว่าของเรา6เหรียญมีอะไรบ้าง มาดูพร้อมกัน โอ้รู้สึกจะเป็น 2K นะนี่ 2K 2K เหรียญนี้ผมชอบมาก โอ้ได้ดังใจหวัง 2K สวยๆเลย รายการที่ 2.4 2K รายการที่ 2.4 2.4 จะเป็นปั๊มเนื้อทองชุบ2กษัตริย์สร้าง 999 นี่คือเป็นเหรียญหนึ่งที่อยากได้นะ ที่อยากได้จะมีสัตตะลงยาฟ้าสัตตะลงยาแดง แล้วก็ 2K เนี่ยได้แล้วได้มา1เหรียญแล้วที่ชอบ เลขอยู่นี่ ดูเลขกัน859 859นะครับนี่เลข859สวยๆเลยนี่ โอ้เลยองค์นี้ชอบมาก 2K 2K ผมว่า 2K สวยกว่า 3K นะถ้าเราคนชอบ ต่อไปเหรียญต่อไป ต่อไปดูซิจะมี ยาฟ้ายาแดงให้เราไหม ลุ้นกันอยากได้ยาฟ้ากับยาแดง ลุ้นไปพร้อมกันอึ๊บยาฟ้า โอ้นี่หน้ากากเงิน หน้ากากเงินเนี่ยไม่รายการที่ 2.1 ก็ 2.2 เอา 2.11 2.1 นี่ ปั๊มเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ 2.11 ปั๊มเนื้อทองแดงหน้ากากเงินสร้าง 1,999 เหรียญ ทองแดงหน้ากากเงิน ไปดูเลขกัน เลขอยู่นี่ 1745 1745 ปั๊มทองแดงหน้ากากเงิน เหลือ2เหรียญสุดท้าย ดูสิยาฟ้ายาแดงจะมาไหม ดูสิยาฟ้ายาแดง จะมาไหมยาฟ้ายาแดง วันนี้ไปที่ร้านแล้วเขาบอก เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ลงยาลายธงชาติยังไม่เสร็จ ยาฟ้ายาแดงมาไหม ไม่มา อันนี้จะเป็นรายการที่ 2.12 2.12 จะเป็น ปั๊มเนื้อทองแดงผิวไฟลมซาติน สร้าง 1,999 5 เหรียญนี่ยังไม่ซ้ำเนื้อกันเลยนะ 580 ลมซาติน 580 มา ไม่ยาฟ้าก็อย่าแดงหรอกเหรียญสุดท้าย นี่ยาฟ้ากับยาแดงแล้ววะ ลุ้นไปพร้อมกันค่อยๆ ไม่มาไม่มา น่าจะเป็นรายการซ้ำเมื่อกี้ ซ้ำไหม 2.8 ไม่ซ้ำนะ เพราะเมื่อกี้เป็นรายการ 2.7 เมื่อกี้เป็นปั๊มเนื้ออัปปาก้าลมซาตินหน้ากากชุบทอง 2.8 เป็นปั๊มเนื้ออัปปาก้าหน้ากากฝาบาท ก็เป็นอันว่า ดูเลขก่อนเป็นอันว่า6เหรียญไม่ซ้ำกันเลย นี่ดูเลข 1894นะก็เลขธรรมดา นี่ เดี๋ยวนี่ นี่ก็เป็น6เหรียญที่เราเพิ่งแกะไปเมื่อสักครู่ ก็ ไม่ซ้ำกันเลยสักเนื้อ แต่จะได้ว่าไม่มีสัตตะลงยาฟ้ากับสัตตะลงยาแดง ครับนี่ก็ เป็น หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเมตตาปลุกเสกให้ นะครับก็ สวยงาม 2K นี่คือที่อยากได้ วันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ติดตาม โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ